สวัสดีทุกท่านดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกมเอ้ย ไม่ใช่ ดีต้อนรับสู่การเล่นเกม TITANFALL ช่วงของ beta หรือว่าเรียกว่าช่วงของเกม Game Time ใช่ไหม ของ ORIGIN ที่เขาให้เล่นฟรีอ่ะ แล้วก็อยู่ในพวกของ IMC ด่านนี้รู้สึกว่าจะ random อะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรื่องของมาแล้วได้เลือกแล้วไม่พูดแล้ว Rifleman ไม่เอา อยากลอง CQB เอา Rifleman จะเป็น Assault มา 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 มาเลย มา จะได้ลงแล้ว มาแล้ว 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 5 4 3 2 1 ไปเลย โอ้จ้าวโอ้โห ด่าน อะไรวะเนี่ย ด่านอะไรไม่รู้ ไปแล้ว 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 ไปเลยพวก เดินนำไปเลย เดี๋ยวตามไปแล้ว กำลังไปแล้ว กำลังไปแล้ว มี first kill แล้วครับ ตอนนี้ first blood เรียกว่าได้ยังไงว่า first เหมือน first blood ใน MOBA ว่ายิง minion ทำไม โอ้โห ไม่ ทำไมเปิดมาก็อย่างนี้แล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้วนะ โอ้โหยโอ้ย ตกใจเว้ย โอ้ยโอ้ยขอ แม่งตายแล้วอ่ะ เออ มาแล้ว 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 นั่นไงตัวหนึ่ง คีปอีกแล้ว นั่นไม่ใช่คลิป ไม่ใช่คลิป